จริงๆแล้วเราก็พอรู้ว่าน้องไม่เหมือนคนทั่วไป
อืม
เราไม่ได้ว่าน้องผิดปกตินะคะแต่หมายถึงว่าน้องไม่ได้เหมือนคนทั่วไป
อืม อืม
และทีเนี้ยคือ คุยกันนะคะกับแบบเพื่อนร่วมงานหลายๆคนก็มองว่าอยากจะพาน้องไปลองไปหาคุณหมอดูไปหาจิตแพทย์ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าน้องก็เป็นสมาธิสั้น
อืม
ใช่ตรงนี้เราคือทำไมเราถึงพาน้องไปหาหมอไม่ใช่ว่าเรากลั่นแกล้งน้องแต่หมายถึงว่าเราไปเพื่อที่จะให้ทุกคนทราบว่าน้องไม่ปกติ
อืม อืม
อุ้ยไม่ใช่ว่าปกติสิหมายถึงว่าน้องไม่เหมือนคนอื่น
เออ
ใช่ใช่คือสมาธิสั้นแต่ถามว่าหายไหมมันก็มีทางหายเพราะน้องยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือแบบว่า
อืม
เยียวยากันไปอะไรอย่างเงี้ยกับอาจจะเป็นแบบกระบวนการของคุณหมออะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม จริงๆการที่เราจะต้องพาน้องไปหาเรามีการพูดคุยกับน้องยังไงบ้าง
ก่อนที่จะไปใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็พูดกับน้องก็พูดกับคุณย่าด้วยคือผู้ปกครองของน้องอะค่ะว่าจริงๆแล้วน้องอะก็คืออยู่ในวัยที่จะต้องไปโรงเรียนแต่ด้วยความที่น้องไม่ได้อยู่โรงเรียน
อืม อืม อืม
น้องมาทำงานกับผู้หลักคือเขาเรียกอะไรเป็นเพื่อนแบบ
มาทำงาน
รุ่นใหญ่หมดแล้วเป็นวัยทำงานหมดแล้วแต่ตัวเองเป็นวัยเรียนอยู่
แบบคนโตหมดเลย
ใช่น้องก็อาจจะปรับตัวตรงนี้ไม่ได้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องอาจจะมีเรื่องของแบบสมาธิสั้น
อืม
อาจจะแบบเหมือนเวลาที่แบบผู้ใหญ่พูดด้วยเยอะๆน้องอาจจะฟังไม่ได้ใจความทั้งหมด
อืม
เราก็เลยคิดว่าจะพาน้องไปหาหมอซึ่งคุณย่าน้องก็โอเคซึ่งตัวน้องเองก็รู้สึกว่าโอเคเพราะว่าน้องรู้สึกว่าเหมือนเวลาที่ตัวเองแบบจะแกะเพลงหรือว่าเวลาที่ตัวเองแบบว่ารับฟังแบบบลีฟจากแบบอย่างเช่น
อ่า อืม
EP นี้มีแสดงละคร
อืม
น้องคือจะน้องจะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองแบบฟังไม่ทันหรือว่ารับรู้สารรับสารจากคนพูดอะค่ะ
อืม อืม
ไม่ ได้ไม่เต็ม 100% อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยพาไปหาหมอ
อืม
มีได้ปรึกษาโรงพยาบาลหาคุณหมอรักษาไว้บ้างหรือยัง
ไปหาแล้วปรึกษาแล้ว
ไปหาแล้ว
เอาไปหาแล้ว
ใช่ค่ะก็เบื้องต้นก็คือหมอบอกว่าน้องเป็นสมาธิสั้นอะเป็นแน่นอนเพราะว่าด้วยหลายๆอย่างด้วยสิ่งแวดล้อมที่น้องเจอในวัยเด็กด้วยแล้วก็แบบเหมือนทุกๆอย่างอะค่ะมันหล่อหลอมให้แบบว่าน้อง
อ่า อืม
มีแบบอาการแบบไปทางสมาธิสั้น
อืม
แต่พื้นเพนิสัยจริงๆของน้องๆเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่นิสัยแบบจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วยิ่งน้องแบบว่าเป็นแบบคนที่แบบว่าได้มาลัยเยอะ
ใช่ อืม ใช่ได้เป็นแสนเลยล่าสุด
เป็นแสนสองแสนคือจะบอกว่าได้เป็นอันดับหนึ่งของค่ายเลยก็ว่าได้หมายถึงว่าเรื่องของมาลัย
อืม อืม อืม
แล้วแต่ว่าน้องก็คือมีความแบบ support ช่างแต่งหน้าช่างทำผมมีการแบบให้
คนจิตใจ
เป็นคนจิตใจดีนะถ้าเทียบกับแบบคนทั่วไปปกติแล้วถือว่าตรงเนี้ยน้องก็แบบว่าแบบเป็นคนจิตใจดีใช่ค่ะถ้า
เออ
แล้วน้องรู้ตัวเองไหมว่าเราจะต้องน้องจะต้องไปเข้ารักษาอะไรเงี้ย
เออเราปลอบประโลมน้องยังไง
อ๋อ
ใช่แบบ
เวลาที่วินาทีที่น้องได้ยินว่าแบบน้องเป็น
ก็ อ๋อจริงๆแล้วมันก็ก่อนหน้านั้นก็มีปัญหามาสักพักหนึ่งกับเพื่อนร่วมงานกับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอเราได้เริ่มได้ปรับได้คุย
อืม
พยายามคุยให้น้องได้เข้าใจเหมือนพี่บิ๊กเนี้ยค่ะแกก็จะคุยกับน้องแบบเหมือนคุยแบบ ด้วยวิธีแบบเขาเรียกว่าคะตะล่อมแบบค่อยๆคุยแบบตามแบบจิตวิทยาอะไรตามที่คุณหมอแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน้องก็ยอมรับ
อ่าอ่า อืมอืม อืม
ใช่ค่ะน้องก็ให้ความร่วมมือ
อืม
ซึ่งหนูว่า
เป็นเรื่อง
ก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ค่ะใช่
อืม
ใช้ระยะเวลาการรักษา ประมาณนานไหมตรงนั้น
ยังไงบ้างเบื้องต้นเท่าที่เราพอรู้
ตรงนี้ก็คือ ต้องเป็นเรื่อยๆไปก่อนใช่ตามคือเหมือนกับว่าจะต้องอัปเดตเรื่อยๆว่าตอนนี้เป็นแบบดีขึ้นหรือยังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันหลายๆอย่างถ้าน้องดีขึ้นปุ๊บก็อาจจะให้น้องแบบไปอยู่ไปเรียนด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วน้องควรได้รับการศึกษาด้วย
เออ อืม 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 อืม
อย่างน้อยก็แบบดีกว่าไม่ได้เรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะแบบจากที่ร้องเพลง100%อาจจะเป็นรักษาด้วยไปโรงเรียนไปเจอแบบว่าแบบสังคมด้วยแล้วก็แบบทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะได้แบบว่าหล่อหลอมให้น้องเป็นแบบ
อืม อืม อืม
ผู้ใหญ่ที่แบบ
อืม
สังคมแบบรับได้ในแบบในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนที่มันเกิดดราม่าคนบอกว่าไม่ไหวหรอกอะไรอย่างเงี้ยน้องน่าจะไปกับวงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นแบบเรามีการคุยกับพี่หรือมีการปรึกษากันไหมว่าแบบเอออะไรยังไงถึงแบบในการที่เราก็จะพยุงกันไปต่อเพราะน้องมาอยู่กับเราแล้ว
อ๋อ อ๋อจริงๆที่หลายๆคนบอกว่าน้องจะไปต่อไม่ได้แล้วแบบทำไมเราถึงให้น้องอยู่ต่อใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้ว่า
อ่า
จริงๆแล้วเนื้อแท้ของน้องอ่ะเป็นยังไงอันนี้คือเรารู้แต่บางคนที่แบบว่าเพิ่งมาเจอกันมา2วันหรือว่าแบบ
น้องเป็นยังไง อืม อืม
1สัปดาห์อะไรเพิ่งเห็นก็จะยังไม่รู้
อืม
แต่หลังๆมาเนี่ยทุกคนเริ่มเข้าใจน้องแล้วนะคะตอนนี้แต่ว่ายอมรับว่าก่อนหน้านั้นคือทุกคนก็ไม่พอใจก็มีบ้าง
อ่า อืม
เป็นเรื่องปกติของการทำงาน
อืม
แต่ว่าหลังๆมาทุกคนเริ่มยอมรับแล้วก็เข้าใจน้องมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่เหมือนน้องเองก็พยายามปรับ
หลัง จากนี้เราวางแผนจะดูแล น้องยังไงบ้างได้คุยกับบิ๊กบ้างไหม
ก็ตอนนี้ก็คือเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วก็ตามที่คุณหมอแนะนำก็คืออาจจะต้องมีไปเรียนด้วยไปเข้าสังคมของแบบที่เขาควรจะเข้าบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปร้องเพลงด้วยเพราะว่ามันเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งของน้อง
ค่ะ อืม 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 อืม
และ FC ก็น่ารักนะอันนี้แอบพูดได้ไหมคือ FC แบบ
อืม อ่า
พูดเลย
คือน้องยิ่งมีดราม่า FC ยิ่งสงสาร
อืม
ถ้าสมมติว่า EP เนี้ยแบบมีดราม่าแบบหนักปุ๊บ FC ก็จะแบบมาเลยเพิ่มขึ้น
มาลัย
อันนี้ก็เป็นแบบว่าแบบเป็นอานิสงส์ของตัวน้องอะไรเงี้ยแล้วแบบล่าสุด
อืม อืม
FC จะซื้อบ้านซื้อที่ดินให้ด้วยนะอันนี้พูดได้ไหม
โอ้ FC จะซื้อบ้านซื้อที่ดินให้ครบโซ่
FC จะซื้อบ้านซื้อที่ดินให้
อืม
ใช่ใช่
อืม
อันนี้คือแอบพูดเลยผู้ใหญ่บ้านไม่ให้พูดแต่ว่าพูดไปก่อน
ไม่เป็นไรเราเคลียร์ได้
จริงๆจริงๆคือตรงเนี้ยคือจริงๆคือ FC จากต่างประเทศอะค่ะจะซื้อให้น้องเลย
อืม
ใช่
ก็คือถ้าน้องยังนิสัยน่ารักยังแบบอะไรอย่างนี้เราก็ไม่มีทางที่จะทิ้ง
ประมาณเท่า
ไม่
ปะจะประคองกันไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
ไม่มีทางใช่ค่ะหนูมองว่าน้องก็คือเพชรเม็ดหนึ่งเหมือนกันที่แบบอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเจียระไนมากกว่าคนอื่น
อืม อืม อืม
แล้ว
มากกว่าเม็ดอื่นอะไรเงี้ย
ที่ดินบ้านอะไรอย่างนี้แบบราคาประมาณเท่าไหร่พอคร่าวๆรู้หรือยัง
หลักล้าน
โอ
หลักล้าน
้
แล้วแต่ว่าแบบทุกอย่างก็จะอยู่ในกระบวนการแบบอาจจะเป็น
ค่อย
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่อยๆดูไปอะไรเงี้ยแต่ที่นี่คือได้แน่นอน ที่
เป็น
น่าจะที่ขอนแก่นนะคะ
แม่เป็น FC ที่ไหนคะแม่
ๆไหมฮะ
เป็นแม่ฮักจาก
ฮักที่ไหน
ต่างประเทศ
ต่างประเทศค่ะ
โอ้ต่างประเทศ
อันนี้รอเขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วก็ค่อยแจ้งชื่อแจ้งอะไรกันเอาเอง
อ๋อ อ๋อ
แต่เราประกาศขอประกาศก่อน
แต่ ขอประกาศก่อนเพราะว่าคือดีใจกับน้อง
มันเออมันเป็นเออ
อันนี้พูดตรงๆว่าดีใจกับน้องคือขอบคุณ FC ที่แบบรักเอ็นดูเมตตาน้อง
รักและเมตตา
คือหนูพูดเสมอว่าเวลาที่หนูไปดูหน้างานไปดูแบบน้องเป็นคนที่น่าเอ็นดูคนหนึ่งเลย
อืม
ไม่แปลกใจที่ทำไม FC เขาถึงแบบสนับสนุนน้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนเรื่องอื่นน้องยังเด็กพี่เด็กอะค่ะคือเราก็ต้องเข้าใจว่าเด็กเขาคือเด็กเราก็ค่อยสอนเอา
แต่คือคณะเรามันโดนจับผิดเรื่องการมาลายเวียน
อ๋อ หมายถึงว่ามาลัยเวียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออเหมือนแบบอ่ะของคนนี้มาขอ
คล้องแล้วคล้องอีกอ๋อจริงๆแล้วจริงๆแล้ว
ผัดกันถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องของตัวยอดอะค่ะไม่เวียนแน่นอน
เออ
ใช่อัปเดตตลอดใช่อัปเดตตลอดแต่บางงานแบบบางงานที่แบบว่าแบบมันทำไม่ทันเขาก็อาจจะแบบ
เออ อ๋อเขาโอนมาอ่า
เป็นตัวเดิมแบบยืมกันอะไรอย่างนี้ก็มีอันนี้เป็น
อ่า อ่า
แต่เขาโอน
สุดวิสัยแต่
เป็น
แล้ว
โอนอะโอนจริงใช่ใช่ใช่
ปกติของหมอลำเนาะถ้าใครดู
อันนี้ใครที่ทำงาน
อ่า
ใครที่ทำงานตรงนี้จะรู้ว่ามันไม่ทันอย่างเช่นวันนี้เล่นอยู่เพชรบูรณ์พรุ่งนี้ไปกรุงเทพอย่างเงี้ย
อืม เออ
เอาเวลาไหนไปกดเงินสดเวลาไหนมาทำพวงมาลัยมันไม่ทันใช่ใช่ใช่แต่ตัวยอดคือทุกๆคนก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นนักร้องใหม่หรือศิลปินเก่า
เอา เวลาไหนนั่งร้อยอืม
ใช่ค่ะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อ่ะสุดท้ายฝากให้กำลังใจน้องคอปเตอร์แล้วก็ศิลปินใน
น้องลี ใช
ซีลีโอ่และทุก
น้องลีโอก็
ลีโอด้วยคอปเตอร์
ทุกคนเลย
ทุก
ด้วยทุกคน
เด็กๆในค่าย
คนจริงๆทุกคนทุกคนทุกคน
เลย
ฝากแฟนๆสนับสนุนลูก
ใช่ค่ะทุกคนในค่ายไม่ว่าจะเป็นเจนนี่ซีโฟหรือว่าแบบสแตมนักร้องหญิงคนใหม่
อ่า เออมาไหมเดี๋ยวมากรุงเทพไหม
ไม่ว่าจะเป็นน้องยูริ น้องยูริก็คือแบบว่าสดๆเลยแต่ว่าน้องยูริจะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะมาในรูปแบบไหนก็รอติดตามนะคะ ประมาณนี้
โอเค
<laughs> ขอขอบคุณนะคะ